ทุกคนครับดูบรรยากาศการถวายกฐินที่
อำเภอบำเหน็จณรงค์วัดวง วัดโคกหินตั้งของเราก็
เรียบง่ายแต่เป็นการครบทุกขั้นตอนของมหาบุญจุลกฐินครับผู้คนคึกคักมากๆครับที่วัดโคกหินตั้งครับ
ได้ประกอบพิธีมหาบุญจุลกฐินที่ยิ่งใหญ่
บ้านเกิดของหนึ่งบดินทร์เองครับ
ได้ บอกเราก็ได้นะครับวันนี้ก็
ดูครับนะครับ
ถ้าหาเจ้าของไม่เจอก็วางเงินที่ทางวัดของเราก็ได้นะครับวางเงิน เอาโทรศัพท์วางเงินฝาก กับพระคุณท่านพระครูประโชติวีระวงศ์ดรเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอบำเหน็จณรงค์เจ้าอาวาสวัดโคกหินตั้งของเราก็ได้นะครับใครที่โทรศัพท์ดรสีวางได้ก็
คึกคักมาก คึกคักมากๆสาธุสาธุสาธุโอ้ ดูครับ โอ้มัน ใหญ่โตมโหฬาร
เอามาฝากไว้ที่พระคุณท่านพระครูประโชติวีระวงศ์ดร
ทุกคนครับ
เจ้าอาวาสวัดโคกหินตั้งของเราก็ได้นะครับจะเป็นบุญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
มัน บุญมันใหญ่โตมโหฬารจริงๆทุกคนที่ดูอยู่ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศลร่วมกันนะครับขอโทษครับผมขอบคุณมากครับ โอ้โห
อนุโมทนาค่อยๆเข้ามาถึงกระทงแล้วขอเกิดความตลอด
นะครับทุกคน ใครที่ไม่ได้มาร่วมด้วยตัวเองก็
นี่ได้นำกองเศรษฐีของญาติพี่น้องทุกคนนะครับเป็นมหาบุญจุลกฐินที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ให้รับบุญกุศลนี้ด้วยกันนะครับทุกคน อยากได้อะไรปรารถนาอะไรให้ได้ทุกคนเลยนะครับสาธุสาธุ
ก็ได้รวบรวมเสบียงบุญไว้
ครับ นี่เขา
ฝากประนามทางบุญไว้ทุกคนเลยครับที่ได้ทำบุญ
มีกล้วยเนาะ เอากล้วยไปฝากสักเครือไหม
มหาบุญจุลกฐินที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้
มีกล้วยนะของมงคลครับของมงคล
นะครับ เป็นการสิ้นสุด
กล้วยไม่เป็นก็จะไม่ได้กิน
ลงอย่างพ่อพระพูดในวันนี้นะครับที่พี่น้องก็ได้รับบุญที่ยิ่งใหญ่กันทุกคนเลย
ของมงคลนะครับ คนละลูกคนละลูก
ให้ผัว ให้ตัวเอง ตัวเองให้เพื่อน
วันนี้ก็มีเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับได้นำข้าวต้มที่มาแจกจ่ายทานก็คงจะ
ตอนนี้เราได้กล้วย กล้วยมงคลกล้วยมงคลกล้วยมงคล
กำลังแจกจ่ายมาให้เป็นทาน
เป็นสิ่งที่อยู่ในกฐินเดี๋ยวผม
แก่สาธุชนที่ได้มาร่วมบุญ
หลายๆคนอาจจะเอาไปฝากทบทุกคนไม่ได้เดี๋ยวหนึ่งบดินกินแทนนะ
จุลกฐินที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ได้ร่วมเฉลิมฉลองวัฒกรรมมหามงคลของ
เป็นตัวแทนทุกคนนะฮะ เดี๋ยว เอาไปฝากทุกคนไม่ได้นะครับเดี๋ยวกินแทนเนาะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ขอให้รู้ว่า ขอให้ชีวิตทุกคนเป็น ดำเนินกิจการดำเนินอะไรก็แล้วแต่ที่ติดปัญหาอุปสรรคก็ขอให้กล้วยทุกอย่างเลยนะครับให้กล้วยกล้วยกล้วยง่ายเหมือนการปอกกล้วยกินเลยนะครับ
ให้ได้บุญกันในวันนี้ฉะนั้นใครมีวงกฐินใด
เป็นกล้วยมงคลจาก
มีส่วนแข้งส่วนขาไม่มันก็ยาแต่น้อยอายุมากก็ดีกว่าแล้วได้บุญใหญ่แล้วยายเนาะ
มหาบุญจุลกฐินนะครับทุกคน สมหวังทุกประการ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยากก็ขอให้ง่ายเหมือนการปอกกล้วยเลยนะครับ กินแทนทุกคนเพราะว่าเอาไปฝากทุกคนไม่ได้เพราะว่าคนเยอะต้องแบ่งกันคนละลูกคนละลูก นะครับพาความกินแล้วสิริมงคลนะครับ ใครได้กินก็เป็นสิริมงคลแต่ทีเนี้ย
แรงค่ะมีโชคมีชัยค่ะ
แต่ว่า หลายคนเนี่ยเราเอาไปฝากครบทุกคนไม่ได้งั้นเราเป็นตัวแทนทุกคน
ทุกคน
เนาะเดี๋ยวคุณพี่ชิมให้ทุกคนดูหน่อย เราขอเป็นตัวแทนคนดูทั้งประเทศที่กำลังดูอยู่แล้วไม่ได้มา เราขอกินมงคลแทน
ขอให้ญาติพี่น้อง
นะเนาะเรากินเป็นความมงคลแทนทุกคนนะครับ
คุณตาคุณยายจะฝากจุลกฐินทั้งหลายให้ถูกหวยทุกคน
ครับขอบคุณมากสาธุครับผม
ทั้งคนสาวคนหนุ่ม
ทุกคนครับ นี่คือมหาบุญจุลกฐินที่เกิดขึ้น ไม่บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่า กิจกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ย มันต้องใช้ จำนวนบุคลากรที่เยอะมาก
ด้วยศรัทธาบารมี ด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมา ขอกราบกรานวอนปู่นาคา องค์ปู่ใหญ่ ลูกมาเปิดโชคขอพร ผู้ยอดทรัพย์ วัดถ้ำไห ให้ชีวิต